เว็บไซต์การจัดอาหารชื่อดัง Taste Atlas นะครับเขาได้มีการประกาศบอกว่าจัดอันดับ
ค่ะ
50 เมนูอาหารยอดแย่ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ 2023 หรือว่า 2566 มีแกงส้มของไทยติดอยู่ในโผอันดับ 12 เนี่ยครับใน ranking ของตารางเนี่ย
ยอดแย่เหรอคะ
อันดับยอดแย่ครับ
โอ้
อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเมนู สลัดของรัสเซียนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีของแคนาดาอยู่อันดับที่ 2 ไอซ์แลนด์
โอ้โฮ
ฝรั่งเศส กัมพูชา อันนี้คือ 5 อันดับแรก
โอ้โฮ
เนี่ยนะฮะโอ้ชื่อแต่ละเมนูบางทีผมก็ไม่คุ้นเคยนะสารภาพเลย
อา
พิซซ่าเค้ก
คืออันดับ 1 อะดิฉันน่ะแอบไปส่องดูเมนูเขานะ อันดับ 1 เนี่ยที่เขียนว่าเป็นสลัดดิฉันไม่แน่ใจกับคำหน้านะไม่กล้าอ่าน มันเป็นลักษณะเหมือนปลาเป็นสลัดปลา
อ๋อ
เออแล้วเป็นปลาเหมือนปลาเนื้อขาวคุณผู้ชมคะที่เอามาทำเป็นสลัดอันดับ 1 ของรัสเซีย แหมขนาดเราติดอันดับ 12 เรายังรู้สึกอย่างนี้ถ้าอันดับ 1 นี่
นั่นสิครับ
<chuckles> เนาะนะคะ
อันดับ 12 เขาก็เขียนว่าแกงส้ม
โอ้แกงส้ม
แกงส้มหรือว่าแกงส้มนั่นแหละครับเว็บไซต์นี้มีการจัดอันดับเมนู
ค่ะ
อาหารยอดแย่คนไทยเห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวคุณจะมาบูบี้บูลลี่อาหารของเราได้ยังไงเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมนูหลายๆอย่างของไทยก็เคยเป็นอาหารยอดเยี่ยมนะไม่ใช่ยอดแย่นะ
อืม อ๋อ อ๋อของเขามียอดเยี่ยมด้วย
หลายเมนูก่อนหน้านี้ของไทยเนี่ยขึ้นชื่อลือชานะครับอะไรบ้างอะต้มยำกุ้งผัดไทยข้าวซอยไส้กรอกอีสานพวกแบบสตรีทฟู้ดคือหลายหมวดหมู่เราต้องติดอันดับในฝั่งดีๆสิ
อา ใช่ อา
ทำไมมาจัดอันดับแบบนี้คนก็ไปถล่มเลยครับในเพจ Facebook ของ Taste Atlas ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็อยากให้เขาอธิบายหน่อยว่าเอ๊ะคือหลักเกณฑ์หลักการมันคืออะไร
ค่ะ โอ
คำอธิบายคืออะไรทีนี้ครับบางคนก็วิเคราะห์แบบนี้คุณขวัญคุณผู้ชมบอกว่า
้ ค่ะ อืมๆๆๆยังไงคะ
เมนูแกงส้มสำหรับคนไทยเนี่ยเราจะคุ้นเคยแล้วก็ถูกปากแต่อาจจะมีบางคนที่ไม่ชอบก็มีเหมือนกัน
อาๆๆ อาๆๆค่ะ
เพราะว่ารสชาตินักวิชาการด้านอาหารบางคนก็มองว่ามันเป็นแกงโบราณ
อ๋อ
รสชาตินี้มันอาจจะไม่ได้ถูกปากคนทั่วโลก
มันจะเปรี้ยวๆหน่อย
แต่มันอาจจะถูกปากคนในแถบโซนนี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแต่บางคนเขาก็บอกว่าด้วยความที่มีน้ำมะขามเปียกผสมด้วยไงฝรั่งบางคนกินแล้วเขารู้สึกว่าเมนูอาหารนี้ทำให้เขาท้องเสียหรือเปล่า
ค่ะ อา อ๋อเหรอ
คือกินแล้วเข้าห้องน้ำบ่อยอ่ะ
โอ๊ยมันขับถ่ายดีหรอก
แต่เขาก็อาจจะไม่ได้คำนึงถึงจุดนี้เลยไม่รู้คำอธิบายว่าถ้าไม่รู้ก็มาถามเราสิเราจะได้บอกว่าคุณไม่ได้ท้องเสียนะมันเป็นน้ำมะขามเปียกมันช่วยเรื่องของสรรพคุณสุขภาพร่างกาย
อ๋อ เออ อุ๊ยแล้วถ้ามาจัดอันดับอย่างงี้แล้วโอ้โฮพ่อค้าแม่ค้าทำไงร้านข้าวแกงขายได้เหรอคุณคิงอย่างเงี้ย
ไปตรวจสอบเลยครับ
ค่ะ
ลงไปร้านเจ๊เฮียงครับเป็นข้าวแกงหม้อใหญ่ชื่อดังอยู่ที่ตัวเมืองอ่างทองครับไปเจอกับคุณธนูนะฮะเจ๊เฮียงเจ้าของร้านนี่แหละเขาบอกว่าโอ๊ยแกงส้มเมนูขายดีจ้า
อาๆๆ
คือมีสมุนไพรไทยกระชายผักรวมอร่อยมากแล้วลูกค้าก็ชอบซื้อกันมากด้วยบ่ยั่นกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับและจะกินแกล้มกับหมูทอดปลาเค็มทอดยิ่งอร่อยเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
อืม อ๋อเหรอ
จะ4 โมงเย็นแล้วผมเริ่มหิวอีกแล้วเนี่ยและเห็นเมนูเนี้ยเนาะเนี่ยแบบเนี้ยแล้วข้าวสวยร้อนๆนะ
เออ อยากกินเลย <chuckles> ใช่ๆๆเออ
หรือไข่เจียวนะ โอ้ใส่ไหลบัวก็อร่อยไข่จะอมกุ้งก็ดีนะฮะ
อา
วันนี้ครับไทยรัฐทันข่าวขออนุญาตฮะเมนูแกงส้มต่างๆเนี่ยมีสรรพคุณต่อร่างกายใครยังไม่ลองอยากให้เปิดใจลองหน่อยนะครับส่วนใครลิ้มรสแล้วชอบอยู่แล้วก็ดีเลยครับเพราะว่าอะไร
ค่ะ อืม
เขาจะมีผักสารพัดชนิดใช่ไหมครับ
ใช่
แกงส้มหนึ่งถ้วยเนี่ยแคลอรี่ก็ไม่เยอะด้วยนะครับ
โอ๊ยนี่ๆ
เหมาะสำหรับคนที่ชอบลดน้ำหนัก
เออจริงๆเพิ่งรู้นะเนี่ยคุณคิง
ใช่ไหม หลายคนผมเห็นในโลกโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่านี่คือเมนูหนึ่งในการใช้ลดน้ำหนัก
ไหนๆลองบอกหน่อยมันยังไงอะ
คุณมันจะมีถั่วฝักยาวใช่ไหมบำรุงกระดูกและฟันแก้ท้องอืดท้องเฟ้อดอกแครอันนี้ผมชอบ
อาๆ โอ้โฮ เออๆๆๆแกงส้มดอกแคนี่โอ้โฮอร่อยเออ
ต้องเด็ดเกสรข้างในก่อนนะบางทีมันหก นี่ สร้างภูมิคุ้มกันบางคนใส่ผักกวางตุ้งบำรุงสายตากะหล่ำดอกต้องช่วยเรื่องของโรคกระดูกพรุนอะไรต่างๆภาวะวัยทอง
อา อุ๊ยเหมาะกับคุณเลยพอดีเลยอะ
โทษนะครับผมเพิ่ง30ครับแหม <laughs> ข้ามตัวเองมาเลยนะฮะนอกจากนี้ยังมีมะขามเปียกอีกนะครับเป็นยาระบายอ่อนๆเนี่ยสำหรับบางคนโดยเฉพาะฝรั่งเขาอาจจะไม่คุ้นไงดังนั้นก็ลองเลือกดูก็แล้วกันนะครับแล้วถ้าใส่พวกปลาเข้าไปด้วยเนี่ย
<laughs> ค่ะ เอออะ อืม
มันก็จะยิ่งเพิ่มพวกเกี่ยวกับแคลเซียมวิตามินอะไรต่างๆด้วยใช่ไหม
เออเนาะๆเนื้อสัตว์ลงไป
ใครจะชอบไม่ชอบไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของรสชาติแล้วก็เป็นรสนิยม
ค่ะเออๆ
เราชอบเรารักเราก็ช่วยกันอุดหนุนก็แล้วกันว่าแล้วเดี๋ยวผมกดสั่งอาหารเมนูแกงส้ม
อืม <chuckles> ใจเย็นใจเย็น <chuckles> ยังๆ
<laughs> เอาจัดรายการก่อนเนาะ
<chuckles>
โอเค